ผีหลอก ผีหลอก
เอ้ยพวกหมานี่ยกขบวนกันเที่ยวอีกแล้วทั้งลูกชิ้นทั้งอะไรหายไปไหนหมดนะเนี่ยเห็นเมื่อกี้วิ่งอยู่ข้างถนนนี่นาหายไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ยซนจริงๆเลย หายไปไหนน่าจะชอบวิ่งข้างถนนเดี๋ยวก็โดนรถชนกันทั้งหมดนั่นแหละ เฮ้ยซนจริงไม่ตามหากันเหนื่อยแล้ว เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อนี่โทรศัพท์นี่นา เอ๊ะโทรศัพท์ของใครที่ไหนมาหล่นมาตรงนี้เนี่ย อ้าว พังแล้วมั้ง กระจกอะไรแตกหมดแล้วหน้าจอ ยังใช้ได้อีกไหมเนี่ย เดี๋ยวกลับไปบ้านดีกว่าเอาไปให้ช่างดูว่าซ่อมได้ไหมจะเอาให้เฟิร์สไว้เล่นเกมก็ยังดีเผื่อซ่อมได้ถ้ายังไม่เสียก็โชคดีไปไม่ต้องซื้อใหม่เครื่องเพลงอีกหาตังค์ยิ่งหายากอยู่ด้วย
การ์ตูนเรื่องนี้มันสนุกจริงๆเลยฮะ
เฟิร์ส เนี่ยยายมีอะไรมาให้ดู
อะไรเหรอครับยาย
เอ๊ะเห็นไหมยายเจอโทรศัพท์มือถือที่ข้างถนนเมื่อกี้แต่ว่าจอมันแตกแล้วไม่รู้ของใครตกอะลูก ยายว่าจะเอาไปซ่อมที่ร้านดู ให้ช่างเขาซ่อมดูเผื่อน้องเฟิร์สได้ไว้เล่นเกมนะลูกนายายไม่ต้องซื้อให้อีกนะ
โอ้จอใหญ่มากเลยงั้นยายเอามาให้ช่างดูครับผมอยากเล่นจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ได้ลูกพรุ่งนี้เดี๋ยวยายเอาไปให้ช่างเขาดูนะตอนนี้ ยายไม่ได้ออกไปแล้วไม่ว่างแล้วลูกเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้นะอดทนอีกนิดนะใจเย็นๆ
ครับยาย ไฟตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยทำท่าจะเสียเลยนะเนี่ย พรุ่งนี้คือบอกยาย เรื่องง่วงแล้วสิปิดทีวีหลับดีกว่า เสียงเลยเนี่ยมันจะหลับจะนอน
เอามือถือของฉันคืนมา
ผีหลอก ผีหลอก
เป็นไงเฟิร์สลูกเป็นไงเสียงดังเชียวลูกเป็นไงหรือเปล่าเนี่ย
ยายตะกี้ผมเห็น
เห็นอะไรลูกเฟิร์สไหนบอกยายดีๆที่ลูกว่าเห็นอะไรค่อยๆบอกลูก
เห็
ใจเย็นๆค่อยๆบอก
น
เห็นอะไรลูกเห็นอะไร
ผีครับ
ผีที่ไหนไม่เห็นมีเลย
ผีมันพูดว่าเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเลือดเต็มหน้าเลยครับยาย
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นหรือเปล่าเครื่องที่ยายเอามาน่ะลูกเพราะหน้าจอมันก็แตกอยู่นะน่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ย
ยายเอาโทรศัพท์นั้นไปให้ใครก็ได้ครับผมไม่เอาแล้ว
อ๋อถ้างั้นก็ได้เดี๋ยวยายโทรศัพท์ไปให้คนอื่นเขานะลูกนะผีมีไม่มีไม่รู้นะลูกแต่น้องเฟิร์สกลัวจังเลยกลัวขนาดช็อกเลยอย่างนี้ เดี๋ยวยายเอาไปไว้ที่วัดก็ได้โทรศัพท์ลูก
งั้นโอเคครับยายเกดยายต้องเก็บเงินซื้อโทรศัพท์มาให้ผมไหมครับผมขอ iPhone 12 ครับ
ยายว่าแล้วได้ทีขี่เพ่ไล่เลยนะเรา โอ้